สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันอีกเหมือนเดิมนะ มาใช้ไพ่ทายใจนะมาดูซิว่าคนที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ยนะ หรือว่ามีปัญหากับเขาห่างเหินกันมาเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอีกหรือเปล่านะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเหมือนเดิมนะพี่หวานก็จะมีไพ่ให้คุณเลือกสามกองนะพี่หวานก็จะแยกไพ่ให้ตอนนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่รอพี่หวานเลือกไพ่เนี่ยทำจิตให้เป็นสมาธินะจ๊ะกำหนดในใจเลยว่าฉันอยากจะได้ไพ่กองไหนนะนะคะไพ่กองที่หนึ่ง จะกลับมาดีกันไหมนะคะ ไพ่กองที่สอง คนที่ถามถึงเนี่ยไพ่กองที่สามนะคะเลือกได้หรือยังพี่หวานเตรียมไว้ให้ไพ่ให้คุณสามกองแล้วนะนะคะหนึ่ง สองและสามนะคะเดี๋ยวมาฟังคำเฉลยกันเลยอย่าลืมตั้งจิตให้เป็นสมาธินะจ๊ะ มาฟังคำเฉลยของคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะจ๊ะเนาะเก็บสองกองไปก่อนกองที่หนึ่งเนี่ยคนที่คุณถามถึงเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอีกหรือเปล่านะจ๊ะจะดีกันไหมขึ้นไพ่ราชินีดาบเราก็แสบสันเหลือเกินเนาะใจร้ายใจดำไม่ค่อยไม่ใช่เล่นไม่ใช่จะยอมเขาหรอกเหมือนกันนะคะไพ่แบบเนี้ยเนาะไปทำอะไรกับเขาไว้เยอะเขาขึ้นลังเลใจจ้ะ เนาะไพ่มันขึ้นว่าลังเลใจจะเอายังไงดีไพ่แบบนี้บางทีถ้าเราพูดไม่ดีกับเขาพูดไม่เพราะกับเขาหรือชวนทะเลาะมาแล้วก่อนหน้านี้ไปง้อเขาบางทีเขาก็อาจจะยังกำลังเอายังไงดีนะทำอะไรก็จะยังไม่ค่อยถูกใจเขาสักเท่าไหร่ไพ่มันขึ้นไพ่สิบเหรียญนะในอนาคตมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันจ้ะแต่ไพ่แบบนี้ถ้าจะให้กลับมาดีกันแบบตัวเองง้อเขาแล้วเขาจะกลับมาดีด้วยเนี่ยคงจะยากสักหน่อยนะอาจจะต้องอาศัยคนอื่นเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีใครเป็นสะพานทอดไปเชื่อมใจให้เขากลับมาดีกับเรามีโอกาสสูงที่จะกลับมาดีกันจ้ะแต่ข้อแรกนะตัวเองนะคะถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงเนาะตัวเองพูดไม่เพราะหน้าหงิกหน้างอพูดไม่ค่อยดีกับเขาจ้องจับผิดเขานะคะถ้าเราผิดนะเราสารภาพผิดขอโทษเขาสักหน่อยก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นแฟนบางทีมันหมายถึงว่าถ้าจะกลับมาดีกันมาคบกันอีกครั้งหนึ่งบางทีเขาก็จะคิดเยอะเหมือนกันเพราะคุณค่อนข้างที่จะกฎระเบียบเยอะเนาะแล้วคุณก็ไม่ค่อยจะยอมใครบางทีไม่ค่อยจะอ่อนหวานสาวๆนะหนุ่มๆก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะกลับมาดีกันได้แต่ถ้ากลับมาดีแล้วจะรักษาเอาไว้ได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของตัวเองบางทีเราก็อาจจะต้องแก้ด้วยเหมือนกันนะผิดยอมรับผิดยอมแก้ไขยอมขอโทษก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาดีจ้ะเว้นแต่ว่านะเขาไปไกลละเขาแบบว่ากูไม่กลับแล้วจริงๆนะแต่เปอร์เซ็นต์กลับมาสูงจ้ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเพิ่งทะเลาะกันไม่นานเนี่ยรีบไปง้อซะนะจ๊ะเนาะสู้ๆจ้ะขอให้กลับมาดีกันนะ มาฟังคำทำนายของคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะจ๊ะมาดูซิว่าคุณที่เขาโกรธเขาเคืองคุณอยู่เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือเปล่ากับเราหรือเปล่านั่นแหละนะจ๊ะไพ่ใบที่หนึ่งจะขึ้นไพ่เดท เรายังอยากคบกับเขาอยู่หรือเปล่า ไพ่แบบนี้เนาะมันหมายถึงยอมหักไม่ยอมงอเถียงคำไม่ตกฟาก นะเขาพูดอะไรนิดอะไรหน่อยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะเป็น feel นี้เราก็ร้ายเหมือนกันถ้าพูดถึงนะนะคะเราก็แรงกับเขาอยู่ไม่ใช่เล่นด้วยเหมือนกันนะคะเขาได้ไพ่อะไรได้ไพ่พระอ่ะไพ่แบบเนี้ยนะถ้ามองมุมดีเนี่ยเขาก็ยังมีจิตใจดียังมีการยังรู้จักให้อภัยนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสลุ้นนะเออไพ่แบบนี้นะจ๊ะ นะถ้าคุณต่างยอมแล้วเขาต่างยอมหรือให้โอกาสในการที่จะมาพูดคุยแล้วเคลียร์กันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาดีแต่ถ้าเกี่ยงกันว่าเธอต้องดีกับฉันก่อนฉันต้องดีกับเธอก่อนเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะไม่กลับมาคืนดีกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำนิสัยไม่ดีกับเขาแล้วเขาได้ไพ่พระไพ่พระหมายถึงคนที่พร้อมที่จะให้อภัยเนาะหรือว่ายังมีข้อดีบางอย่างที่เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบกลับไปซะถ้าให้เขามาง้อคุณก่อนเนี่ยสงสัยคงจะยากเพราะฉะนั้นบางครั้งคุณอาจจะต้องไปง้อไปงอนไปดีกับเขาบางทีไพ่แบบนี้มันขึ้นไพ่คนหลายคนนะบางคนทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นทะเลาะเรื่องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะบางทีก็ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องงานเรื่องการเรื่องงานบุญนะไร้สาระนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพี่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตนะคะก็แนะนำว่า อภัยได้อภัยเถอะง้อได้ง้อเถอะนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันแต่ถ้าคุณทิฐิเยอะนะเพราะเขาก็มองว่าเขาก็ถูกเหมือนกันแล้วที่สำคัญเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นว่าก็มีบางคนที่ที่เขาโอเคกับเรานะอยากจะให้กลับมาคืนดีกันและอีกฝั่งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะมีคนมาบอกเขาว่าเอ้ยอย่าอย่ากลับมาดีเลยนะจ๊ะนะปล่อยไปเถอะก็มีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะมันก็อยู่ที่เรานะจ๊ะว่าเราจะเอายังไงแต่เทียบไพ่แล้วอะไพ่นิสัยไม่ดีหรือความใจร้อนร้ายกาจมันมาตกที่เรานะนะเว้นแต่คนนั้นนะเป็นคนหน้าที่มองแต่ในเรื่องของผลประโยชน์จริงๆนะหรือว่าไม่ไม่รักษาน้ำใจเราหรือเขาร้ายจริงๆแย่จริงๆอ่ะบางทีมันหมายถึงตัวคุณเนี่ยแหละที่ตัดสินใจที่จะไม่ง้อและไม่กลับไปดีกับเขาแต่ถ้าไปมีโอกาสที่เขาจะคืนดีกับคุณค่ะนะขอให้โชคดีนะจ๊ะอย่าใจร้อนนะสองกองนี้ได้ไพ่ใจร้อนทั้งคู่นะคะ นะขอให้ ดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาฟังคำทำนายของคุณที่เลือกไพ่กองที่สามจ้ะมาดูซิว่าคุณที่คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาจะกลับมาดีกับคุณหรือเปล่าทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้นะอ่ะใบที่หนึ่งขึ้นไพ่ชาริออต เธอจะกำลังจะไปง้อเขาแล้วกำลังจะตามไปจิกแล้วไม่ปล่อยเขาหรอกนะเพราะฉะนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะใจอ่อนไม่ใจอ่อนไหวไหมนะคะเออนะคะขึ้นไพ่ สองดาบเออบล็อกกันอยู่หรือเปล่ามันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องโทรไปเขาก็ไม่ค่อยรับเนาะนะคะหรือติดต่อยากนะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งคำพูดคำจาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญบางคนทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆบางคนทะเลาะกันเรื่องรถเรื่องการเดินทางเนาะนะคะ คำพูดคำจาค่อนข้างจะแรงแต่บางคนก็อยู่ไกลกันเนาะงอนกันด้วยด้วยการสื่อสารเล็กๆน้อยๆบางอย่างนะจ๊ะนะไพ่แบบนี้ดีนะเพราะฉะนั้นจะทายเลยว่าคนที่เขางอนคุณโกรธคุณอยู่ในตอนนี้มีโอกาสที่เขาจะกลับมาดีกับคุณเนาะหรือถ้าติดต่อกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องเว้นระยะไปสักหน่อยนะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาดีกันแล้วเผลอๆวันสองวันนี้แหละนะคะเนาะตัวเองใจเย็นนะเวลาไพ่แบบนี้มันหมายถึงว่าคุณก็จิกนะถ้ามีกิ๊กมีแฟนคุยกับแฟนไม่รู้เรื่องทะเลาะกับแฟนนะบางทีจะต้องได้ดังใจอ่ะฉันจะต้องพูดตอนนี้ฉันจะต้องเอาให้ได้ตอนนี้บางทีตัวเองก็ต้องใจเย็นด้วยเหมือนกันนะบางครั้งอ่ะไพ่แบบนี้มันมีทั้งขาวและดำนะบทจะดีตัวเองก็ดีร้ายกาจบทจะร้ายตัวเองก็ร้ายเหมือนกันคำพูดคำจาบางครั้งก็ทิ่มแทงเนาะมีมุมไม่ค่อยดีสาวๆไม่ค่อยอ่อนหวานหนุ่มๆบางทีก็ ใจร้อนเอาแต่อารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นนะไพ่เขาเนี่ยมันหมายถึงความลังเลอาจจะขออยู่เงียบๆสักนิดนึงอย่าเพิ่งมาอะไรกับฉันเยอะขอฉันคิดนิดนึงขอฉันอยู่กับตัวเองสักพักนึงนะจ๊ะแล้วค่อยกลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะจ๊ะใจเย็นซะก่อนนะคนที่เลือกไพ่กองที่กองที่สามเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะกลับมาดีกันนะคะอืมสู้ๆขอให้โชคดีมีความสุขจ้ะขอให้ง้อได้สำเร็จนะไม่รู้ว่าจะง้อแฟนง้อเพื่อนหรือง้อใครนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามพี่หวานไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ